ซอยเมาส์มอยกันนะคะโอ้โหฉันก็หลุดตลอดเลย แม่หมออิมเฟี้ยวฟ้าวจะมาเผยเคล็ดลับว่าทำไมถึงได้ถูกหวยบ่อยเหลือเกิน
เออ อ่าแล้วความคืบหน้าของงานแต่งนะครับ
ความคืบหน้างานแต่ง
เออมือง่าใช่ไหมความคืบหน้างานแต่งนะครับ
อ่า
แพนเค้กเขมนิจนะครับ แล้วก็สารวัตรหมีนะครับ ว่าเขาใกล้มีฤกษ์แล้วหรือยังนะ
เค เคนภูภูมิด้วยนะคะ เห็นบอกว่าไปซุ่มเรียนอะไรอยู่สักอย่างนี้แหละ
เมามอย หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
จะคลั่งอะไรต้องคลั่งให้ได้อย่างนี้ พระเอกหุ่นล่ำเคน-ภูภูมิ ที่ยอมควักกระเป๋าหลายหมื่นบาทซุ่มเรียนเป็นดีเจเปิดแผ่นอย่างจริงจัง แถมยังลงทุนซื้ออุปกรณ์ scratch แผ่นชุดใหญ่ไว้ฝึกปรือฝีมือที่คอนโดอีกต่างหาก แหมเอาจริงเอาจังขนาดนี้ อยากเห็นลีลา scratch แผ่นของดีเจหน้าหล่อคนนี้เร็วๆจึงเบย
เขารักตัว
ถามกี่ครั้งกี่ครั้งเรื่องแผนวิวาห์กับแฟนหนุ่มนายตำรวจสารวัตรหมีนางเอกเรื่องราวดีดีแพนเค้กเขมนิจเป็นอันต้องอมยิ้มก่อนส่ายหัว say no บอกยังไม่เคยคิดตลอด แต่ล่าสุดแววว่านอกจากคุณป้าแพนจะเห่อน้องอัญชันหลานสาวตัวน้อยมากมากแล้วคุณลุงหมีก็ยังดีดาไม่น้อยไปกว่ากัน ตอนที่อยู่กับน้องอัญชันแม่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 รักเด็กขนาดนี้สงสัยจะได้เวลามีเบบีของตัวเองซะละละมั้ง
เลิศเลิศ
ใครอยากถูกหวยยกมือขึ้น แม่หมออิมเฟี้ยวฟ้าวนางพร้อมเปิดหมดเปลือก ถึงที่มาของปาฏิหาริย์ถูกลอตเตอรี่เป็นล้าน เจ้าตัวเชื่อโชคดีเพราะการทำบุญ ล่าสุดยังเห็นภาพลี้ลับขณะไปแสวงบุญที่อินเดีย แล้วพบเงาพญานาคติดในภาพถ่ายด้วย รวมพิสูจน์เรื่องราวเหนือฟ้าใต้บาดาลแบบแล้วแต่ใครจะเชื่อของสาวชื่อแปลก อิมเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิงริงโก้ ในรายการยิ่งสักยิ่งแซ่บวันนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ เลยจ้า
สุดติ่งจิงกะเบลอ่ะ